สวัสดีครับผมปัญญาทีเด็ดมวยไทยนะครับวันนี้ก็จะมา ทัศนวิจารณ์ศึกจ้าวมวยไทยช่อง3นะครับ วันนี้ก็วันที่1เดือนมกรานะครับ 2565 นะครับ เป็นวันแรกของปีนะครับ เข้าสู่ทัศนวิจารณ์เลยนะครับ คู่ที่1เพชรน้ำชัย ทอรัตนบัณฑิต เจอกับ พายพยัคฆ์อินดี้มวยไทย ฟอร์มล่าสุดของเพชรน้ำชัยก็ แพ้การชัยจิตเมืองนนท์ ไว้ที่ ฝนจางชลบุรีนะครับ ที่ฝนจางชลบุรีแล้วก็ ฟอร์มของเจ้า พา คอยพยัคฆ์นี่ก็ แพ้ผ่องขาวเล็กนครศรีไว้ที่อ้อมน้อยนะครับ เรทคู่นี้เปิดอยู่ที่ น้ำเงิน 11-8 นะครับ 11-8 3-2 นะครับ คู่นี้ผมชอบไปที่น้ำเงินนะครับมุมน้ำเงินนะครับฝ่ายน้ำเงินนะครับ มาต่อกันคู่ที่2ครับ คู่ที่2นี่ปากกัดหิน ซินดีมวยไทยนะครับ เจอกับสตังทองช.5 พยัคฆ์นะครับสตังทองนี่ก็เป็นมวยแทนนะครับ เป็นมวยมาแทนนะครับ มาดูฟอร์มล่าสุดของประกาศหินนะครับก็ แพ้ลมโชย ไว้ที่อ้อมน้อยนะครับ แล้วฟอร์มของสตังทองช.5 พยัคฆ์นี่ก็ ชนะขุนศึกน้อย จูฟ้าบูมเด็กเซียน ชิงแชมป์ว่างรุ่น ที่เวทประเทศไทยนะครับ คู่นี้เลทเปิดอยู่ที่ ประกาศหินต่อ19นะครับ ผมชอบไปที่ประกาศหินนะครับซินดีมวยไทยนะครับอยู่ที่มุมแดงครับ ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพราะว่าเจ้าน้ำเงินนี่มวยแทนนะครับ ส่วนคู่เอกนะครับมาต่อคู่เอกคู่3นะครับ คู่3มียอดทองไทยสอสมหมายนะครับเจอกับเพชรพังงานมรัตนบัณฑิตหรือว่าทีเด็ด99นะครับ ฟอร์มล่าสุดของยอดทองไทยนี่ก็ ชนะ เพชรสุขุมวิทบอยบางนาไว้ตั้งแต่ปี63นะครับ ประมาณ ปีกว่าๆแล้วครับ ฟอร์มมาดูฟอร์มล่าสุดของเพชรพังงานนะครับ ก็ แพ้บัวเขียวปอโปอินไว้ที่อ้อมน้อย31นะครับ30 ตุลานะครับ คู่นี้เลทเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดง อยู่ที่ยอดทองไทยต่อ 2-1 นะครับผมชอบไปที่ยอดทองไทยนะครับ กระดูกการผ่านมวยดีกว่านะครับต้นๆนี้น่าจะไปก่อนนะครับ มาต่อกันคู่ที่4ครับ คู่ที่4นี่ เพชร นิพนธ์นะครับ ศักดิ์ชลบนะครับเจอกับ เพชรตาเสียสอวังเสียนะครับคู่นี้ก็ ฟอร์มล่าสุดมาดูฟอร์มล่าสุดของ เพชรนิพนธ์นะครับเพชรนิพนธ์นี่ก็ ชนะเพชรตาเสียไว้นะครับ วันนั้นก็ชิงแชมป์อ้อมน้อย112 ปอนด์นะครับ เพชร นิพนธ์ก็ชนะไปนะครับวันนั้นนะ แล้วก็เพชรตาเสียก็แพ้นี่นะครับ แพ้เพชรนิพนธ์ไว้นะครับ เรียนคู่นี้เปิดที่5231นะครับเปิดที่มุมแดงนะครับ คู่นี้ผมชอบไปที่มุมแดงนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับ ชอบไปที่เพชรนิพนธ์นะครับ มาดูมวยกินดิบนะครับมวยกินดิบตัวที่1นี่ผมออกไป ที่คู่สีนะครับเพชรนิพนธ์นะครับ มวยกินดิบตัวที่2นี่ ผมออกไปที่ ปากกัดหินนะครับชอบไปที่ปากกัดหินนะครับ สำหรับวันนี้ก็ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับพี่ๆน้องๆที่เข้ามารับชมรับฟังก็อย่าลืมกดติดตาม ให้ผมด้วย นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม